สวัสดีค่ะ พอรวมช่างมาอีกแล้วค่ะ คันนี้คันใหม่ล่าสุดค่ะ ครึ่งลำเล็ก 18,000 บาทค่ะคันนี้ ปูพื้นด้วยไม้ค่ะ สีฟ้าขาว ติดใส่ Honda Wave สี่เสาค่ะคันนี้ ที่ 18,000 พิเศษขึ้นมาคือนี่ค่ะ ใส่ล้อใหญ่ค่ะ ยาง 400 ขอบ 12 ค่ะ โช้ค 4 ตัว ด้านข้าง เบาะนั่ง 2 นิ้วค่ะ เบาะพิง 1 นิ้ว นี่ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายแผงใหญ่ค่ะ คันนี้ใส่ 1 ข้าง ปกติคันนี้จะรับทำอยู่ที่ 16,000 บาทค่ะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือเพิ่มล้อใหญ่ค่ะ แล้วก็ ชุดเพลาค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาที่ต้องติดตั้งกับล้อ สั่งพิเศษมาค่ะของชุด ATV ค่ะโช้คบรรทุก 4 ตัว เป็นตะเกียบเดี่ยวนะคะคันนี้ เดินไฟให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ไฟด้านหน้าก็มีให้แล้ว เหมือนเดิม ค่ะขอบเบาะ คันนี้ไปรับส่งลูกค้าวิ่งดูเครื่องบินที่บ้านไม้ขาวค่ะ จังหวัดภูเก็ต สนใจสั่งทำได้นะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ค่ะ ร้านพอรวมช่างในยางสนามบินภูเก็ต 088 449 4929 ค่ะ สีของพ่วงแต่ละคันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองทั้งหมดนะคะ ทางร้านไม่ได้เลือกให้ ลูกค้าสั่งเองค่ะ นี่ค่ะหลังคาข้างบน กว้างขวางค่ะ คุมรถทั้งสองฝั่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้คันนี้จะไม่มีผ้าใบกันน้ำฝนให้นะคะ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะมีให้สองด้านค่ะ ด้านหน้ากับด้านข้าง พอรวมช่างค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางร้านด้วยนะคะ แล้วพบกันอีกเร็วๆนี้ค่ะ รอบนี้มีออเดอร์ข้ามปีเลย ปีใหม่เราก็ไม่ได้พักค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ